ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องเสนอเงื่อนไขให้มีการยุบสภา บอกว่าตัวเองนะครับยอมเสียเปรียบ
ครับ
นะครับแล้วก็ยุบสภา เพื่อที่จะฝ่าวิกฤตนะครับเป็นถ้อยคำอยู่ในซีดีสามารถเปิดดูได้ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า คือสถานการณ์ที่เดินกันต่อไปนี้นั้นเนี่ย วันนี้ก็เราได้ถือโอกาสที่ดีว่า เหตุที่พวกกับผมมาเรียกร้องให้ ท่านยุบสภานั้น เป็นเหตุผลที่ได้รวบรวมเพื่อที่ท่านจะได้นำประเมินในการตัดสินใจ และก็ใช้โอกาสนี้เนี่ย ในการชี้แจงพี่น้องประชาชน นะครับระหว่าง ปกติพวกผมพูดอยู่ที่สะพานผ่านฟ้า ท่านชี้แจงอยู่ในราบ11บ้างที่ใดบ้าง นะครับวันนี้ก็ถือสรุปว่าข้อต่างๆว่าเหตุใดจึงเรียกร้องให้มีการยุบสภาภายใน15วัน เพราะว่าข้อเท็จจริงนั้นถ้าบวกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งก็คือ60วัน นะครับ15บวก45ประเด็นต่อมาครับ
อันนั้นเลือกตั้งใช่ไหม
กรณียุบสภานะครับก็คือหมายความว่า ระยะเวลา15วันนั้นความจริงก็คือ15บวก45ตามนะครับในกรณียุบสภาก็คือรัฐบาลรักษาการ
อันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับเพราะยุบสภากับเลือกตั้งต้องห่างกัน
นะครับ ครับ
45-60 วัน
ประเด็นต่อมาก็คือว่า ผมยังยืนยันว่าเหตุที่มาเรียกร้องให้มีการยุบสภา เพราะว่าพวกผมเห็นว่าท่านมาโดยมิชอบ เพราะว่าการจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารนั้นยังเป็นเรื่องหลักและก็เป็นหัวใจหลัก การยกกล่าวอ้างหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้เสียง18เสียงพรรคประชาธิปัตย์ได้72เสียงหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ก็ไม่ได้ไปจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถือว่าตำแหน่งนายกเป็นลาภมิควรได้ท่านเป็นนายก1 ปี 4 เดือน ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่มากพอ เพราะฉะนั้น ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเป็นมาตั้งแต่แรกจึงจะมาบอกว่าเหลือ1 ปี 9 เดือนนั้นคงจะไม่ใช่ ประเด็นที่2ครับ ที่วันนี้มีการข่าวบอกว่าได้มีการพูดคุยกับพรรคร่วม เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ท่านก็คงจะทราบว่ารัฐธรรมนูญ ปี 50 ที่ผ่านประชามตินั้นคนไทยอยู่ในสภาพของการกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ทุกคนต้องการให้มีการเลือกตั้ง และทุกหลายส่วนนะครับฝ่ายที่สนับสนุนให้มีการผ่านรัฐธรรมนูญก็บอกว่าให้มีการเลือกตั้งก่อนแล้วมาแก้กันทีหลังแม้กระทั่งตัวท่านเองจะเป็นกลุ่มพันธมิตรก็ตามนะครับหรือว่าใครก็ตามเวลานั้นก็จะพูดอย่างนี้เหมือนกันหมด ทุกคนก็มีความคาดหวังว่า วันที่ 23 ธันวาคมปี 50 เราจะได้มีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์และขจัดปัญหาอะไรที่เป็นเผด็จการได้ออกไป แต่ปรากฏว่าเราก็ไม่ได้หลุดพ้นเพราะว่ากลไกที่ผมเคยใช้คำพูดว่า1ประเทศ2ระบบประชาธิปไตยมีเฉพาะเรื่องการเลือกตั้งเท่านั้น แต่ที่คณะรัฐประหารทิ้งเอาไว้นั่นคือรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ และการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมปี 50 นั้น คนไทยเราไม่ได้เคยเลือกพรรคภูมิใจไทย ไม่เคยเลือกพรรคมาตุภูมิหรือพรรคกิจสังคม แต่ว่าเงื่อนไขพิเศษบางอย่าง กลไกพิเศษบางอย่าง ทำให้พรรคเหล่านี้ได้เกิดขึ้น และนำพาสู่การสนับสนุนในการจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารกับท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่เป็นสิ่งที่คนไทย ไม่ได้ใช้สิทธิ์ในวันที่ 23 ธันวาคม ประเด็นต่อมานะครับ เพื่อท่านได้ตอบภายในคราวเดียวกัน ว่าทำไมเวลานี้ที่คนเสื้อแดงยังเกิดขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ท่านนายกรัฐมนตรี สามารถไปตรวจสอบได้ นะครับ ว่าข่าวว่าจ้างมาบ้างอะไรมาบ้าง ท่านมีกลไกรัฐพิเศษทุกอย่างท่านตรวจสอบไป แต่ผมอยากจะบอกว่าที่เกิดขึ้นมาทุกคนทุกแห่ง เพราะทุกคนติดคำว่าเรื่องสองมาตรฐาน ซึ่งคำนี้เนี่ยนะครับมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ตรัสเรื่อง double standard เนี่ยนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะไม่ว่ายากดีมีจน รู้หนังสือจนกระทั่งปริญญาเอกเนี่ย ทุกคนต่างเข้าใจเรื่องความเป็นสองมาตรฐานเป็นอย่างดี ซึ่งเป็นบาดแผลร้าวลึกของคนไทย ประเด็นที่สี่ครับ เมื่อท่านเข้ามาเป็น ที่สี่ครับที่สี่
งั้นไล่มา
นะครับหนึ่งก็คือท่านเป็นรัฐบาลโดยมิชอบนะครับสองคนไทยถูกบังคับให้ผ่านรัฐธรรมนูญโดยให้รับไปก่อน สามเรื่องประเด็นเรื่องสองมาตรฐาน สี่ครับ วันนี้การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของท่าน เข้ามาสู่ในเดือน ในวาระเข้าไป1 ปีกับ4 เดือน เมื่อ3 เดือนแรก พวกผมก็เป็นกลุ่มคนที่ออกมาประท้วง และก็เชิญชวนให้ท่าน ลาออกหรือยุบสภาก็ตามเนี่ย หลายคนบอกว่ามันเร็วเกินไป แต่บัดนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 50 ใช้มา ท่านเป็นรัฐบาลที่ยาวนานที่สุด คุณสมัครสุนทรเวชเป็น7 เดือน คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็น2 เดือนเศษ แต่ว่า1 ปี 4 เดือนนั้น เหตุที่บอกว่า นอกจากที่มาโดยมิชอบแล้ว ท่านยังล้มเหลวทางนโยบายหลายอย่าง เช่น การไปเซ็นสัญญา อาฟตา ในการเสรีนำเข้าสินค้าเกษตร ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับเปรียบเทียบกับการนำเนื้อวัวเข้าที่ประเทศเกาหลีใต้ได้เป็นอย่างดีเนี่ย หรือการกู้เงินที่เป็นจำนวนสูงสุดในประวัติศาสตร์นับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย และก็คนไทยเป็นหนี้ กันทั้งประเทศ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการกู้เงินมาใช้จ่าย ของท่านนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรก.หรือพรบ.กู้เงินรวม8 แสนล้านหรือรูปแบบการก่อกู้มาก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นการนำเงินกู้จำนวนมหาศาลมาใช้นอกงบประมาณแผ่นดิน ไม่อยู่ในงบประมาณของแผ่นดิน จึงอยู่นอกเหนือการตรวจสอบของคณะกรรมาธิการ35คณะซึ่งเขาจะต้องตรวจสอบตาม งบประมาณแผ่นดิน จึงเกิดคำนะครับเกิดข้อสงสัยเรื่องการทุจริตหลายแสนล้าน ซึ่งมากที่สุดในประวัติศาสตร์จนกระทั่งคนไทยเขาติดปากคำว่ากู้มาโกง เช่นนะครับโครงการทุจริตโครงการชุมชนพอเพียงที่ท่านกอบศักดิ์เคยรับผิดชอบ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องปลากระป๋องอย่างไม่น่าควรจะเป็น เรื่องชุมชนไทยเข้มแข็งกระทรวงสาธารณสุข นะครับที่นายแพทย์บรรลุได้ตรวจสอบออกมา การจัดซื้ออาวุธที่ไร้ประสิทธิภาพของกระทรวงกลาโหม ไม่ว่าจะเป็น GT 200 เรือเหาะนะครับราคาสูงกว่าความเป็นจริงและก็ใช้การไม่ได้ นอกจากนี้ในกระทรวงคมนาคมกระทรวงมหาดไทยในการสอบเข้าในอำเภอ ไม่มีรัฐบาลใด ที่ลอกข้อสอบกันชนิดที่ก๊อปปี้ลายมือเดียวกัน และกลับแต่ว่าเนี่ยนะ และก็ไม่ได้มีการดำเนินการใดๆตามกฎเหล็ก9ข้อที่ท่านพูดเรื่องความโปร่งใส ว่านักการเมืองควรมีมาตรฐานมากกว่าคนอื่น ประเด็นต่อมาครับ ที่มีการหยิบยกว่า เราควรจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ กันก่อนยุบสภาหรือว่าจะยุบสภากันก่อนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมเรียนกับท่านนะครับว่าพวกผมเห็นว่าเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น หนึ่งมันไม่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ เพราะตลอดตั้งแต่ท่านมาเป็นนายกรัฐมนตรีเอง ท่านมีเพียงแต่คำพูดเท่านั้น ว่าไม่ขัดข้องจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ท่านเป็นคนแรกหลังจากรัฐธรรมนูญผ่าน ว่าจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ